ใครที่อยากประสบความสำเร็จทำตามอิทธิบาท4นะคะ ซึ่งเป็นธรรมะที่ใช้ทำให้เราประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม ข้อ 1 ฉันทะคือความพอใจ ความรักในสิ่งที่ทำไม่ว่าเราจะทำอะไรเรามีความรักนะคะ เป็นเบื้องต้นก่อน 2 ก็คือวิริยะความเพียรขยันในการที่จะทำนะคะ ข้อที่ 3 จิตตะ จิตตะนี่คือตั้งใจมั่นแน่วแน่ไม่วอกแวกจะทำอะไรก็โฟกัสในการที่จะทำนะคะ ข้อที่ 4 คือวิมังสาใช้ปัญญาในการคิดไตร่ตรองว่าการที่จะทำอันนี้ให้สำเร็จเรามีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะคะ ในการที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมายของเราได้ ก็มี 4 ข้อนะคะ สรุปสั้นๆว่าชอบขยัน ใจมั่น แล้วก็สุดท้ายคือคิดปรับปรุงนะคะ ถ้าใครมีทั้ง 4 ข้อนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็สำเร็จแน่นอนค่ะ